ນີ້ຈ້າທຸກຄົນ ນີ້ກໍນ້ອງມາແລ້ວ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີຈ້າ.
ພານ້ອງແລ້ວ ນີ້ກໍນ້ອງก็จะแบบพักเบรกก็ตอน 4 โมงถึง 5 โมงจ้ะ ເປັນໄງ ເຮັດງານມື້ນີ້ເມື່ອຍບໍ່?
ບໍ່ເມື່ອຍປານໃດ ລູກຄ້າຫຼາຍ.
ເມື່ອຍ ລູກຄ້າ
ບໍ່ເມື່ອຍປານໃດ ລູກຄ້າຫຼາຍ.
ບໍ່ເມື່ອຍປານໃດ ລູກຄ້າຫຼາຍ.
ຕອນນີ້
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແຕງອ່ອນສາວລາວຈ້າ. ຕອນນີ້ຄືຫາກໍເລີກງານຈ້າ <laughs> ທຸກຄົນ ก็แบบเป็นคนที่แบบว่าเลิกงานมาก็คือแบบหิว หิวจัด มันขาดน้ำตา เหมือนต้องกินข้าวหรือกินອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ ຈະຮູ້ສຶກເມື່ອຍໆແດ່. <laughs> ຊຶ່ງມື້ນີ້ເຮັດ พี่เขาสอนงาน พี่มีสองคนเนาะ พี่ที่มาสอนงานมีสองคน แล้วก็แต่คนมาทำงานปกติก็จะมีแบบมีน้องอีกคนนึงอะ มีน้องอีกคนนึง แล้วก็หนูคนนึง เด็กฝึกงานอะ ก็จะเป็นอยู่สองคน แต่มื้อนี้ วันเนี้ย ມື້ນີ້ເນາະ ມື້ນີ້ນ້ອງອະ ນ້ອງຢຸດຈ້າທຸກຄົນ ກໍເລີຍເຮັດຜູ້ດຽວ. <laughs> แต่นี้อยากมาอวดจ้า พี่ในร้านนี่แหละ เพราะว่าเหมือนมันจะมีโควต้าพนักงาน แก้วฟรี หมายถึงแก้วฟรีหนึ่งแก้วก็คือต่อวันน่ะ ก็คือแก้วต่อวัน แล้วเขาให้พกแก้วมา แต่หนูยังไม่มีไง ແຕ່ບໍ່ຮູ້ກະຊິໄປຊື້ຢູ່ໃສຈັ່ງຊີ້ນະ. ພີ່ໆ ລາວຖາມທຸກຄົນວ່າ ເອີຍ ມື້ນີ້ເອົາແກ້ວມາ ຢ່າລືມເອົາແກ້ວມາເດີ ກໍເລີຍບອກວ່າ หนูไม่มีแก้วค่ะ อย่างเงี้ย เขาบอก อ๋อ เดี๋ยวพี่เอามาให้ วันนี้พี่เขาเอามาให้ โอ้ย ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ซึ่งแบบว่าชอบมากเลยทุกคน ມັກแฮง ມັກສີดำเนาะ <laughs> สีดำแล้วก็สีขาว มักอะเนี่ย แล้วซึ่งมันแบบเท่มาก เก๋มากเลยทุกคน เห็นบ่ แล้วที่สำคัญคือตรงเก๋ตรงไหนรู้ไหม ฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่จ้า นี่มันสามารถแบบไอ้นี่ได้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเฮามือแตะไอ้สีใช่ไหม มันสามารถบอกว่าอุณหภูมิตอนนี้กำลังอุณหภูมิเท่าไหร่อยู่ในแก้ว ตอนนี้อุณหภูมิ 14 องศาอยู่ในแก้ว เพราะว่าในนี้มันมีโกโก้นะ แต่ว่าโควต้าพนักงานส่วนมากบ่ค่อยได้กินดอกทุกคน <laughs> บ่ค่อยได้กิน นี่ก็เป็นที่เก่าที่เดิม หลังจากเลิกงานก็จะนัดกับน้อง ถ้าบ่ได้ไปไสก็นัดกับน้องนุ่น เพราะน้องนุ่นเบรก 4 โมงพอดี หนูก็เลิกงานบ่าย 3 ครึ่ง ก็มาก่อนน้องแป๊บหนึ่ง ก็อาจจะหาซื้อกับพงกับข้าว แล้วก็มานั่งรอน้อง ก็คืออยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหน้าแบบห้างสามย่านทุกคน <laughs> ทางที่จะไปอันนี้สยาม ทางที่จะไปสยามเนาะ เราจะมานั่งอยู่ตรงนี้ แต่มันสิรู้สึกร้อนๆ นะ ปกติมันจะเย็นมากกว่านี้เลยนะ เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยวจะบอกว่ามื้อนี้ได้อีหยังกินเนาะ ซื้อในเซเว่นจ้ะ มันก็จะมี มื้อนี้กินแซลมอนย่างซีอิ๊วจ้ะทุกคน แล้วก็ไอ้นี่ มี ข้าวโพดจ้ะ เดี๋ยวรอน้องนุ่นมาก่อน เดี๋ยวน้องนุ่นอาจจะมาแป๊บนึงนะ ถ่ายคอนเทนต์กัน มื้อนี้ก็คือแบบทำคนเดียวทุกคน พี่ๆ เขาสอนเนาะ พี่ๆ เขาก็แบบว่าไอ้นี่อยู่ แบบว่าอยากให้เฮาแบบว่า อยากให้เฮาเก่งแล้วเฮาก็ทำได้ มื้อนี้ก็คือเฮ็ดคนเดียว ก็คือตั้งแต่เปิดร้าน แล้วก็แบบเปิดก้งเปิดเก๊ะ นับดูว่าเงินครบหรือเปล่า แล้วก็จะไอ้นี่ด้วย เขาเรียกอะไรอะ เหมือนแบบค่าดีเบต เปิดร้าน ค่าดีเบตร้านอีหยังก็คือเฮ็ดเองทุกอย่าง แล้วก็เวลาลูกค้ามาก็คือแบบຮັບອໍດົງອໍເດີ แต่ก็จะมีพี่เขาประกบอยู่ว่าอันไหนที่เฮาบ่เข้าใจ เฮาก็ถามพี่เขาเนาะ แล้วก็ทำเอง มื้อนี้นะ <laughs> แล้วก็ปิดร้าน เช็คของนู่นนี่นั่น ก็คือแบบ ส่งของ ส่งอีหยัง ยอดขายอีหยัง ก็คือทำเองคนเดียวหมดมื้อนี้ <laughs> ก็ยังหลงๆ ลืมๆ อยู่ พี่ก็บอกว่า เฮ้ย แตงเอ้ย แตง <laughs> เวลาพี่เขาจะเข้มหน่อยก็แบบอันนี้เนาะ พี่เขาก็สอนดีนั่นแหละทุกคน เพิ่นก็บ่ค่อยฮ้ายดอก แต่ก็แบบเพิ่นก็อยากให้เฮาเป็นนั่นแหละเนาะ ก็แบบเวลาเขาดุก็ยิ้มไว้ก่อน <laughs> ยิ้มไว้ก่อน เผื่อเขาเห็นว่าเรายิ้มแล้วแบบ <laughs> ก็แบบยิ้มแล้วก็ขอโทษไว้ก่อน <laughs> แล้วพี่เขาจะได้ใจดีกับเฮานะ <laughs> จะได้บ่ดุเฮาแฮง ก็เข้าใจเพิ่นแหละเนาะ ก็คือแบบเขาก็คืออยากให้เฮาเป็นแล้วก็เก่ง เดี๋ยวอีกวันหลังวันที่ 18 ก็คือแบบปล่อยกันแหละ ปล่อยกันอยู่สองคน อยู่กันสองคน ก็คือให้จำทั้งสูตร ทั้งเปิดร้านนู่นนี่นั่น ก็คือเช็คของอีหยังของก็คือต้องทำให้ได้นะ พี่เขาก็เลยเร่ง เนี่ย อีกไม่กี่วันนี้ทุกคน เนี่ยแหละ ก็เลยเข้าใจพี่เขา แต่มื้ออื่นวันจันทร์เนาะทุกคน ก็เลย นี่ก็คือทำงานมา 1 อาทิตย์ เอ้ย 6 วันแล้วจ้า มื้ออื่นก็คือหยุดเนาะ หยุดก็ตรงกันกับน้องนุ่นพอดีเลย แล้วก็อีก เขาเรียกอะไรนะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าก็คือแบบบอกเขาว่าจะหยุดวันอาทิตย์ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์น่ะ คนลูกค้าบ่เยอะอยู่แล้ว ก็จะสลับกันกับน้องอีกคนหนึ่ง กับน้องคนนั้นหยุดวันเสาร์ แล้วก็แต่หนูหยุดวันอาทิตย์จั่งซี้นะ อุ๊ย เดี๋ยววันอาทิตย์ เดี๋ยวตอนนี้กำลัง ถ้าเราได้วันหยุดวันอาทิตย์ใช่ไหม กำลังหาไอ้นี่อยู่ หาโรงเรียน กศน. อยู่จ้ะทุกคน เดี๋ยวจะไปหาสมัครใกล้ๆ ตรงนี้ เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่าโรงเรียนใกล้ๆ ตรงนี้มันอยู่ที่ไหนนะ เพราะว่า เขาเรียกอะไรอะ เหมือนตอนนี้ก็ อ๋อ รู้แล้ว เราหยุดวันอาทิตย์ใดเนี่ยจั่งซี้นะ ก็เลยแบบเดี๋ยวไปหา แต่ว่าหนูจะทำงานตรงนี้อะ ประมาณมีแค่สัญญาจ้างอะ ก็คือ 10 เดือนจ้ะทุกคน เพราะว่าร้านเนี่ยเขามีสัญญาแค่ 10 เดือน ตอนนี้รอน้องนุ่นจ้ะ เดี๋ยวไปกินข้าวรอน้องนุ่นนะจ๊ะพี่ๆ ทุกคน เดี๋ยวน้องนุ่นมา เดี๋ยวจะถามน้องนุ่นอีกทีนึงว่าแบบทำงานเป็นไงบ้าง นู่นนี่นั่น อย่างจังซี้เนาะ รอน้องนุ่นมาก่อน ขอตัวไปกินข้าวก่อน ดูแบบว่าไอ้นี่ แบบว่าไอ้นี่หมดแล้ว ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้ว ไปแล้วจ้ะทุกคน นี่จ้ะทุกคน นี่ก็น้องมาแล้ว สบายดี
สบายดีจ้า
พาน้องแล้ว แล้วนี่ก็น้องก็จะแบบพักเบรกก็ตอน 4 โมงถึง 5 โมงจ้ะ เป็นไง เฮ็ดงานมื้อนี้เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใด ลูกค้าหลาย
เมื่อย ลูกค้า
บ่เมื่อยปานใด ลูกค้าหลาย
บ่เมื่อยปานใด ลูกค้าหลาย
ก็นิดนึง ลูกค้าบ่ค่อยหลายปานใด
อ๋อ ลูกค้า วันอาทิตย์ลูกค้าบ่หลายเหรอ
ใช่ วันอาทิตย์ลูกค้าบ่ค่อยหลาย
แต่ปกติลูกค้าหลายนะ
วันเสาร์ลูกค้าหลาย
วันเสาร์เหรอ อ๋อ คือวันอาทิตย์เขาอาจจะแบบไอ้นี่กันก็ได้ แบบนอนพักผ่อนที่บ้านก็ได้เนาะ วันเสาร์ก็แบบออกมากินตอนช่วงเย็นๆ ใช่ไหม วันเสาร์หรือว่าตอนเช้า ตอนเช้า
ทุกตอน
เป็นไง ได้ข่าวว่าไอ้นี่เหรอ ซื้อรถให้น้องเหรอ เหรอ โอ้ย เก่งจัง
บ่แพงปานใดดอก
เอาไป อ๋อ ซื้อรถอย่าง รถ เขาเรียกอะไรนะ มอเตอร์ไซค์นะทุกคน แต่ว่าที่ภาษาลาวก็คือเขาจะเรียกรถจักร เอ้ย เริ่มเย็นแล้วเนี่ย ตอนนั้นฮ้อนๆ อ๋อ ซื้อรถจักรในราคาประมาณเท่าไหร่ เวลาถ่ายคอนเทนต์ จริงจังกับคอนเทนต์หน่อย <laughs> ถ่ายจริงจังกับคอนเทนต์หน่อย เออ กำลังจริงจังอยู่ เขาเรียกอะไรอะ แบบ ราคารถแพงอยู่บ่
บ่แพงปานใด
บ่แพงปานใด
ใช่ นิดเดียว นิดเดียว แต่ว่าเก็บเงินมาประมาณ 3 เดือน
อันนี้ระวังนะ เวลาแบบผมมันโดนอันนี้มันจะแบบเสียงมันแสบๆ
3 เดือนกว่าจะได้
เก็บเงิน 3 เดือน โอ้ ถือว่าเก่งนะ ราคาเท่าไหร่
เออ ผมบอกราคาเลย
ทำไมอ่ะ มันเป็นอะไรวะ โอเค แล้วแต่สะดวกเลย <laughs> ไม่เป็นไร โอเคจ้ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของหนูด้วยนะ สบายดี บ๊ายบาย